สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำห้องไทยศึกษานิทัศน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี แต่เดิมห้องไทยศึกษานิทัศน์เป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น การสะสมรวบรวมและจัดแสดงวัสดุทางวัฒนธรรมทั้งหมด เป็นความสนใจส่วนตัวของอาจารย์สุริยาสมุทรคุปต์ที่มีต่อวัฒนธรรมพื้นบ้านของอีสานมาตั้งแต่ปลายปี พอศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีแรกที่อาจารย์เริ่มทำงานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อย้ายมาทำงานที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ห้องปฏิบัติการทางมนุษยวิทยาของอีสาน จึงได้รับการปรับปรุงให้เป็นห้องไทยศึกษานิทัศน์ เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจของมหาวิทยาลัยแห่งใหม่นี้ ห้องไทยศึกษานิทัศน์มีวัตถุให้เลือกชมมากมาย เช่น เครื่องปั้นดินเผา เครื่องจักสาน เนื่องจากวัตถุในห้องมีจำนวนเยอะมาก น้องโมขอแนะนำวัตถุบางชิ้นให้ผู้ชมทราบนะคะ ตุ้มดักปลาไหลหรือตุ้มเอี่ยน ทำจากไม้ไผ่สานรูปร่างคล้ายขวด ด้านบนเปิดสำหรับใส่ที่ใส่เหยื่อล่อที่สานจากไม้ไผ่ ด้านข้างติดกับพื้น เปิดช่องสำหรับใส่งาไม้ไผ่รูปกรวย วิธีใช้งาน หนึ่ง ใส่เหยื่อลงในกรวย เพื่อล่อปลาไหลเข้าไปให้กินเหยื่อ ส่วนใหญ่เป็นของคาว เช่น ปู หอย เศษหัวปลา สอง นำกรวยที่ใส่เหยื่อล่อแล้วใส่ที่ปากตุ้ม สาม นำตุ้มไปวางที่บริเวณน้ำนิ่งของบ่อ ขอบสระหรือคันนา นี่คือเครื่องจักสานที่เอาไว้ทำการประมง ในส่วนนี้จะมีเกวียน ครัวโบราณ ขึ้นไปดูดีกว่า เราไปดูยุ้งข้าวโบราณกันดีกว่า กระติบข้าว เป็นภาชนะบรรจุข้าวเหนียวของชาวอีสาน สามารถพบเห็นได้ทั่วไป เป็นภาชนะสานทรงกลม มีฝาปิด ฐานของกระติบข้าวจะทำจากก้านตาล ขดเป็นวงกลม มีมากมายหลายขนาด ห้องพญากำธรพายัพทิศ จะรวบรวมสิ่งของไว้หลายอย่าง อาทิเช่น ตู้โชว์เอกสาร โต๊ะทำงาน ตู้เก็บของ เตียงนอน ตู้โชว์เอกสาร ตู้เก็บของ โต๊ะเครื่องแป้ง เวลาหมดลงแล้ว แต่ห้องไทยศึกษานิทัศน์ยังมีส่วนต่างๆให้ชมอีกมากมาย เช่น ห้องอาเซียน โอกาสหน้าน้องโมจะพาไปชมห้องอาเซียนนะคะ สำหรับวันนี้ลาก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ